ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลยคลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวนะในในช่วงที่น้ำมันแพงแบบนี้ค่ะนายกนะคะเคาะต่ออายุมาตรการลดค่าครองชีพอีกสามเดือนจะเคาะลดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะนายดนุชาพิชยนันท์นะคะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลงภายหลังการหารือกับนายกรัฐมนตรีและทีมเศรษฐกิจรัฐบาลเพื่อออกมาตรการลดค่าครองชีพช่วยเหลือราคาน้ำมันที่ประชุมเห็นชอบให้ขยายเวลามาตรการช่วยเหลือประชาชนบางส่วนที่ใกล้หมดอายุในเดือนมิถุนายนนี้ออกไปอีกสามเดือนจนถึงเดือนกันยายนนี้นะคะเช่นมาตรการส่วนลดราคา เอ็น จี วี สำหรับรถแท็กซี่และส่วนลด แอล พี จี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ส่วนมาตรการที่เพิ่มขึ้นใหม่คือขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันให้นำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากการกลั่นน้ำมันเข้าสู่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคาดว่าจะจัดเก็บค่ากลั่นน้ำมันดีเซลได้ราว ห้าถึงหก พันล้านบาทต่อเดือนส่วนการจัดเก็บค่ากลั่นน้ำมันเบนซินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือนจะนำไปลดราคาน้ำมันเบนซินให้กับผู้ใช้ทันทีค่ะส่งผลให้ราคาน้ำมันนะคะลดลง หนึ่ง บาทต่อลิตรทันที ขณะเดียวกันนะคะจะขอความร่วมมือโรงแยกก๊าซแบ่งกำไรส่วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นกันคาดว่านะคะจะจัดเก็บได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน และด้านกระทรวงการคลังนะคะจะเสนอมาตรการทางภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนอกเหนือจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีโดยจะเสนอให้บริษัทเอกชนที่นำพนักงานไปท่องเที่ยวในเมืองรองสามารถหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าส่วนในเมืองหลักก็สามารถลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะคะนอกจากนี้ค่ะนิติบุคคลยังสามารถลดหย่อนภาษีจากการจัดงานอีเวนต์ในต่างจังหวัดได้อีกในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบ ธันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า นะคะและยังมีมาตรการที่จะขอให้ภาคเอกชนช่วยกันประหยัดพลังงานซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านี้เองค่ะเอาละเป็นไงบ้างคะพอได้เฮกันนะคะกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหมน้ำมันจะลดลงนะถึงไม่ลดมากก็ลดน้อยก็ยังดีนะคะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะน้ำมันแพงมากเลยนะคะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้อย่างสุภาพนะคะอยากติดตามนะคะข่าวจริงที่นำมาอัปเดตให้ฟังทุกวันนะคะอย่าลืมติดตาม Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคะ Mommy Tee News นะคะ มีข่าวดีมีช่องทางสร้างรายได้เสริม ทุกการใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าช้อปปิ้งผ่าน Shopee Lazada หรือร้านค้าชั้นนำค่าบัตรเครดิตค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ เราจะได้รับเงินคืนเพียงเราเปลี่ยนนะคะ มาใช้นะคะผ่านแอปพลิเคชัน ชอบจีนิกซ์ นะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเราอยากต่อยอดสร้างเป็นธุรกิจสร้างเป็นรายได้เรามาเป็นผู้ขยายแอปแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักค่ะแค่นี้เราก็จะได้รับเงินหลายช่องทางนะคะ หากใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดนะคะ ไอ ดี ไลน์ Coachthee มาได้เลยนะคะ